Style is the answer to everything. A fresh way.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
ครับ สวัสดีนะครับผม อยู่กับเราแบบเรมินิโฟวีนะครับ วันนี้มา มาแข่งแล้วกันนะครับ มาแข่งที่ห้าง Aeon sriracha นะครับ งานนี้ก็จัดโดยคุณจ๊อบบี้นะครับ เจ้าของร้านบ้านบึงขับ สี่สิบห้า นะครับ งานนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแข่งแค่ open box ตามกล่องยำอะไหล่แล้วก็ standard นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูลายสนามก่อนนะครับ ว่ายากง่ายแค่ไหน แต่คิดว่าง่ายไม่ยากครับ มีมียากก็ที่เห็นเห็นก็ตรงสลับเลนนะครับ นิดเดียว เดี๋ยวพาไปดูลายสนามก่อนนะครับ ลายสนามก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี จุดสตาร์ทอยู่ตรงที่นี่นะครับ ที่เขานั่งกันอยู่ แล้วก็ วิ่งมาวิ่งไปทางทางขวานะครับ เกือบดูผิด ทางขวาขึ้นแบงค์นะครับ แล้วก็ลง แล้วก็ไปขึ้นแบงค์สูงนะครับ ลงจากแบงค์สูงเสร็จก็ วิ่งไปตามโค้งทางซ้ายนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมา มีจ้ำรับสี่แผ่นนะครับ แล้วก็ลง จุดที่ยากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ นี่ตรงสลับเลนนี่ แต่คิดว่าเซตรถดีๆก็เนี่ยหลุดเห็นเห็นเลยนะครับ หลุด เซตรถดีๆก็น่าจะเล่นได้ไม่ยากนะครับ อันนี้มันสลับเลนคู่แบบสองแผ่นนะครับ อาจจะยาก อาจจะยากกว่าปกตินิดนึงนี่หลุดเห็นไหม ต้องแก้ต้องแก้นิดหน่อย นี่เดี๋ยวดูนะครับ ขึ้นนี่อันนี้ลงมากระโดดรับสี่แผ่น ตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็จะหลุดกันตรงนี้นะครับที่เดียว ทำความเร็วได้ค่อนข้าง สูงพอสมควรครับนี่หลุดอย่างนี้เลย อันนี้น่าจะยำอะไหล่นะครับ นี่รู้สึกคนเสื้อน้ำเงินจะเล่นได้แล้วทำ เดินแอคเลยนะครับ อ่าอันนี้ standard อุ้ย ครับตอนนี้ถ้าใครมาก็ยังทันนะครับ นี้ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณเก้าโมงกว่า ครับหลังจากที่เรา ได้ทดสอบสนามแล้วนะครับตามกติกาคือตั้งเสาได้ไม่เกินสามสิบนะครับ ก็ประมาณนี้ step รถที่วิ่งได้ก็ คือมันสำคัญตรงสลับเลนคู่ตรงนั้นนะครับเป็นสลับเลนสองแผ่น step รถที่ใช้ได้ก็จะประมาณนี้นะครับเราใช้เป็นโลม่วงส้มนะครับหน้าหลังเลย อย่างนี้นะครับตั้งเสาขึ้นมาโครงก็จะเป็น FMA นะครับ อันนี้คือ test แล้ววิ่งได้ไม่หลุดไม่หลุดสลับเลนตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นคือจุดสำคัญ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือน รถกล่องทั่วไปแต่ว่าอันนี้ต้องลงรุ่นยำอะไหล่นะครับลงรุ่นรถ open box ตามกล่องไม่ได้ นี่นะครับตั้งเสาหน้าเป็นโลส้ม สี่ตัวนะครับ เสาหลังก็เป็นโลม่วงสี่ตัว หลังจากนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าเราจะเข้ารอบเท่าไหร่ แต่ แต่ละคันวันนี้ก็แรงทุกคันนะครับ ฝีมือทุกคน
ยังยังไม่ได้
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับเดี๋ยวประมาณสิบโมงห้าสิบห้า ร้อยยี่สิบแปดร้อยสามห้ายี่สิบเจ็ดนะครับ รอบสิบนะครับ รอบสิบไป รอบสิบเอ็ดมารอ standby นะครับแปดสิบสี่ร้อยสี่สิบแปดร้อยสิบเจ็ด อ่าหลุดไปคันหนึ่งครับ แก้ตัวนะไม่ต้องเสียใจไปนะเดี๋ยวมาใหม่นะ พี่ฟอร์ดวิ่งโชว์อีกแล้วอะ พลังใบฟอร์ดพลังใบ ครับรอบต่อไปลงเลยครับ